ດີປ້າລຸງ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ
ຊ່ອງເດີ
ສະບາຍດີ
ເກີດມາກະ
ສະບາຍດີ.
ກ່ອນອື່ນກໍຂອບຄຸນເອື້ອຍໃຈດີເດີ ທາງເມືອງນອກ ທັງສອງທ່ານເນາະ. ທ່ານໜຶ່ງກໍເພິ່ນຝາກມາ 11,000 ທ່ານທີສອງນະ 2,000 ທ່ານທີໜຶ່ງນະ ທ່ານທີສາມນະ 500 ເນາະ ມາຊື້ເຄ້ກໃຫ້ລູກສາວ. ດີໃຈແຮງວ່າຈົນບໍ່ຖືກພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບໍ່ເຄີຍຈັກເທື່ອ
ຄັ້ງແລກ ບໍ່ເຄີຍຈັກເທື່ອ.
ຂອບຄຸນ
ຫຼາຍໆ ກໍຂອບຄຸນເອື້ອຍຫັ້ນແຫຼະເນາະ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເອື້ອຍຮັກທາງນໍເວ ແລ້ວກໍເຢຍລະມັນ ແລ້ວກໍສ່ຽວທາງເມືອງລາວ ແລ້ວກໍຢູ່ກຸງເທບ.
ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ.
Happy birthday to you.
Happy
ຈູດກ່ອນ. ໂອ້ຍ
ອະທິຖານລະ
ຍັງ.
ອ້າວ ເຄີຍຮອດບໍ່?
ອ່ະ ໃສ່ຂອງຜູ້ວິນກ່ອນ.
ເຮັດໄດ້ບາດນີ້
ອາລົມມອດ
ເປົ່າເລີຍໄໝ?
ໃນສາຍພັດລົມເຂົາຊິ
ຄົບຮອບ 8 ປີ
ເກີດວັນດຽວກັນ.
ວັນດຽວແລ້ວກໍ
ແມ່ນບໍ່?
ຊົ່ວໂມງດຽວກັນ.
ແມ່ນບໍ່?
ສອງ
ສາມ ຄ່ອຍກັນເດີ.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ເອົາ ຈັບເຄ້ກອະທິຖານກ່ອນ.
ຈັບເຄ້ກອະທິຖານ.
ເອົາ ພໍ່ແມ່ອະທິຖານໃຫ້ໂລດ.
ໄດ້ຜູ້ໃຫຍ່ມາກ່າວດູ.
ເອົາມາຍ່າເຈົ້ານະ.
ແມ່ມານັ່ງ
ມາດັບແຫຼະ.
ຈັບ ຈັບຊ່ອຍກັນ ເວົ້າຊ່ອຍກັນ ຝາກຄວາມຍິນດີ
ມີແຮງເດີ ສອງພໍ່ແມ່ ຮຽນເກັ່ງໆ ຂອງແມ່ ຄົນທຸກຄົນ ຄົນດີຂອງສັງຄົມ ຂອງພໍ່ຂອງແມ່ເດີ.
ໃຫຍ່ຂຶ້ນມາກໍເປັນຄົນດີ
ກຳໜັກ
ສາທຸ
ເປົ່າ ເປົ່າ
ເປົ່າ ເປົ່າ
ເອົາຜ້າມາປາດເຄ້ກເລີຍບາດ.
ເອົາຜ້າລົງມາ
ອາຈານມາ ມາປາດເຄ້ກ.
ຂອບຄຸນ FC ທຸກທ່ານພ້ອມ.
ປາດເຄ້ກ
ອ້າວ ແມ່ມາຜູກໄດ້ໄໝແມ່?
ອ້າວ ລອຍມັນເກັບຍັງກິນອັນນັ້ນ ລອຍເຂົາພາກິນຢູ່ອັນນັ້ນ.
ຜູກແຂນກ່ອນ.
ກໍມາແມ່ຜູ້ເຖົ້າ ປ້າເດ້ຊະ
ມາ
ມາຢູ່ນອກພຸ້ນ.
ອັນນັ້ນ ອັນນັ້ນກໍບໍ່ມີ.
ມາຈັບແຂນລູກຫຼານພີ້ເດີ.
ຜູກແຂນໃຫ້ກ່ອນ
ປັ້ນໄຂ່ກໍບໍ່ມີ ໄຂ່ກໍບໍ່ມີ.
ພໍ່ບໍ່ມີເງິນດອກ ມີແຕ່ຄວາມຮັກລູກນັ້ນແຫຼະ.
โอ้ อ๋อ
แคนนะบัว
ลุงแขกเอ้ย
บ่ได้ต้มไข่ให้ลูกเลยเนาะ
ค่อยนำเจ้าเด้ ก็จะเว้านำ
บ่
ค่อยนำเด้
แม่
แม่นแล้ว พ่อบ่มีเงินมีคำ แต่ว่าฮักลูกละสุด
จะแม่นซา
หาแนวเปรียบเทียบบ่ได้
มาหัวใจเลยเนาะ
เออ
เด็กแคนมาลูก
เนี่ย หลานถาม โควิดมาสิป้องกันลูกได้อยู่บ่
เอา
เอา
ปั้นเขา
ไว้ไว้ใจ
เอามาจับเลยแม่
เอาไปผูกให้น้องบ่ลูก แม่ใหญ่เพิ่นสิผูกแขนให้
โอเค
ฟังความพ่อแม่
เด้อ ให้กว่านี้ คันแม่ใส่ คันแม่ใส่ไปหน้าเลย ไปผูกแขนมาให้ แขนเอาได้
แขนก็เฮ็ดจะเว้าอยู่ ผูกให้เด้อนะแม่ แนมมึงอยู่นะ
เด้อ
แขนน้อยก็แนมมึงอยู่พี่น้อง
โอ้ อ้ายเว้าดู
ให้ใหญ่เพียงลุง สูงเพียงฟ้า เป็นลูกกกแทนหน้า เป็นลูกหลาน
เจ้ เจ้
เฮียนให้เก่ง เก่งให้ได้ น้ำใส่
เจ้สาย เจ้าเบิ่งดูนะ ผู้อยู่เครื่องกลางอะแนมหน้าแนมหลัง
ตบมือ
ตบมือ
ผู้อยู่กลางน่ะ น้ำลายน้ำตัดเค้กเธอเด้ เพิ่นว่า
ผู้อันนี้เนาะ
เอามา เอามา จกมา
อยากได้หยัง
แม่
อยากได้ตัวใดลูก
จกมา
ผัวเจ้าน่ะ
เอ้า
ผัวเราเลยนะ
อันนี้อะไร
บินน่ะ
เอามา มา แม่จะผูก
กบเสือเนาะ
มาผูก มาผูก มาผูก
จ่ายเงินให้เพิ่นหน่อยเด้อ
ป้าว่า
แม่ใหญ่เพิ่นสิ
มา มา มา
ผัวเพิ่นก็คือน้องภูวินพี่น้อง ตามความเชื่อถือของเฮาเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นว่าผัวเพิ่นเสียมาเกิดเป็นน้องภูวิน
มาเกิดนำหลาน เพราะว่าก็ว่าเป็นหลานของเจ้สายแดง
ให้เจ้ามีอายุมั่นยืน
ให้พ่อแม่ใส่เด้อ
กินแล้วบัดนี้ สาธุเอาไหมลูก สาธุ ภูวิน สาธุเอาแม่ใหญ่เอ้ย
มากินมา
ฟังความพ่อความแม่
แม่บ่ทัน แม่ใหญ่บ่ได้มีเงินผูกเด้อ
พ่อแม่ฟังความลูกความเต้า ผีเป้าแก่เขา
แม่น
ว่าบ่
ลูกบ่ฟังความแม่กะผีแก่เข้าหม้อนรก ผีจกหม้อ จกหม้อ มันเป็นไรผู้ไทย
โอ้ น้องสาวโน่นี่เว้าเป็นเนาะ
ร้านสินับซอย ร้านสินับซอย
เฮ็ดหลายไว้
มาได้ครอบครัวแม่จะเสียชีวิตก็มีอายุมั่น
มันก็เก็บได้พี่น้องเอ้ย แม่นเฮ้อ เฮ้อ บ่มี
นะ
สาธุเอาเด้อวินเด้อ
คนละพา อันยก
เอามา
สิ่งใด แค่หน้าแค่หลังของพ่อของแม่เด้อ เป็นเสาหลัก
หลัง
มาใส่บักน้อย
สาธุ
สาธุ
เอาเฮ็ดได้ นี่ละ นี่แบบพอว่าทางนี่
บักแท้กัน บักแท้ทำมานั่งนำหมู่เฮ็ดกุ้งจุงอยู่ กินข้าว กินข้าวเฉย
มึนเด้ มึนเด้
เว้าได้ไหม กดซื่อๆ อยู่บัดนี้
จากเป่าเค้กกันแล้วพี่น้องจ๋า ก็สิประมาณนี้ล่ะ <laughs> กินให้มันอิ่มเด้อค่ะ
สบายดีพี่น้องที่เขา
อ้าว พ่อมินนี่กับน้องมินนี่ เขามาฮ่วมนำมื้อนี้ น้องสลาก็พารถล้ม มาบ่ได้ บ่าวบอยก็บ่สบาย
เอาไปลงเลยเนาะ
จังหวะเดียว <laughs> บ่ทันอิหยังเลยยังวะ สองสาวพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
เปิดเลยเฮ้ยของมึง เอา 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 จวดๆ เฮ้ย จวดๆ โอ้ย บ่วงมือลิงบักละลายก็บ่เอามา ป้า กูคือโบราณแท้สู เอิ้น เอิ้น เอาอยู่สู พี่น้อง สิเอาอยู่บ่บ่วงมือลิงนะ บ่เอาบ่ ป้า บ่วงมือลิงบักละลายได้ บ่ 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 สิไปเอาก่อนซะ บ่ได้ บ่ได้ อันน้องนัดกับนางสนีป้าเพิ่นเอาเค้กมานำหลังอีกพี่น้อง อยู่นำน้องกฐินพุ้นเด้ เอาเค้กมาอวยพรวันเกิดน้องกฐินนำหลังพี่น้องเอ้ย ตอนโทรไปนะ ว่าอยู่ปากซ่องว่าซั่น โอ้ย จะแม่นสาด ผู้มาบ่ท่วงบ่ทัน ผู้บ่ได้มาก็อย่าว่ากัน อย่าถามหาเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าก็มีเวียกจำเป็นหรือว่าเฮาบ่ได้บอกผู้ใดก็ลืมๆ เฮาสิลืมๆ ก็บ่ว่ากันเนาะ บอกบ่ทั่วบ่ถึงก็ได้ว่าสิเฮ็ดน้อยๆ เอาเลย อยากเฮ็ดกับสิเฮ็ด ผัดคิดฮอดทีมงานนี่ได้ก็กินสุกกินดิบมานำกันหั้นนะ ผัดอยากให้กินแนวแซ่บๆ ร่วมกันอีกจักเทื่อเนาะ เพราะว่าโดนๆ ทีหนึ่งคู่มื้อนี่มันก็จัดงานยากเนาะ มันนี่ก็ฉวยโอกาสเฮ็ดซื่อๆ ได้นี่นะ <laughs> แม่น
พี่น้องเอ้ย บาดนี้ถ่ากินวันเกิดผู้ข้าเด้อ
พุ้นน่ะ กูละว่าสิได้วันนั้น สิบ่วันตายก่อนบ่เอ้ย แฮงมาอยู่คู่มื้อ เอา <laughs> ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ากัน เรื่องมาอยู่คู่มื้อวะ จักมาดีมาฮ้ายบ่จักซ้ำ เป็นได
ดีปะลุง
บักหำ
ดีปะลุง
แซ่บแฮงบ่สุ ข้าวปุ้นนะเบิดบ่ คือบ่เอามาอีก
บักหำนะ
อยากกินกุ้งกับกุ้งเบิดเลยเนาะ เฮ็ดได้
เอามาเบิดเที่ยง
พออยากเอาจักสาอัน 10 โลพุ้นแหละ
นั่งใหม่นั่งงาม
เบิดเลยบ่อีหยังนะหั่นน่ะ
แซ่บ
เธอหนาเนาะยังสิมีอีกอยู่ คันมีก็ดีใจขอบคุณค่ะอีกอ๋อ <laughs> นี่ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นได้
กว่าเก่าเด้อเจ๊ไซ
ร่ำรวยถึงกูเก้าเด้อเจ๊เด้อ
โดย
หลายกว่าเก่า
มีแห้งเนาะ
โดยสาธุสาธุ
อย่าจน
สาธุสาธุสาธุ
ยอดซับยอดวิวสูงๆเด้อเจ๊
โดยสาธุสมความปาด <laughs> ฮิว
เพิ่นก็อยากได้คือกันเพิ่นก็เลยสาธุดังว่าซั่น
แกะเลย
อันอีเมว่าจงกุ้งไว้ให้แล้วจงไว้ให้เราหรือบ่ ยังบ่ ยังบ่แม่ตา เออ
ใส่เอาไว้ตรงดีเด้อ ต้องอย่างไว้
แม่ก็ทราบแล้วใช้
เดี๋ยวแดงดึงให้เลย ให้เบิ้ลในปากก่อนอย่าเอาน้ำใหม่เขาเด้อ มา
กินกินมันอิ่มอันมองได้อันนั้นก็เอิ้นถามเอาโลดเด้อเขาขิวเบิดก็ได้ เป็นกันเองเด้อ แจ่วตัวใดลูก เออแจ่วอันน่ะ เด้เอาอันกุ้งใส่อันนี้นะแม่เท้ากุ้งใส่กันกับลูกชิ้นแล้วก็เทใส่จานแล้วก็เอาไปทางหน้าน้ำ เออกระเทไปทางหน้าน้ำ
ได้บวกเด้
โดยนั่นล่ะค่ะ
ไอ้ว่าป่า เดี๋ยว กินยัง
ทำแหล่เอ้ยเอาบ่วงมาให้เอโน่นะลูก บ่วง เด้นะพระโตกนะก็มีนี่ แทนเอ้ย เอาหลานเฮ้ยหึนได้ชิมากอกหีได้
เลาะอยู่นี่
หึนเด้หึนเด้ ป้าแล้วแม่ป้าป้า คือเงี่ยงเด้อค่ะตั้งกล่องนะ เป็นได้คือเงี่ยงแท้ ดินบ่เพียงบ่
ตาเอตาเอตาเอ
บังคับอิ่มแล้วลูก มาเอาน้องนี่ มาบักมานี่นี่นี่ บักมาโตยุ่งนี่
ปูเกือบพ่ออยู่เกือบพ่ออยู่
เอา <laughs> เฮาก็สิขอไปกินซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สิมาขอต่ออีกพี่น้องจ้าน้ำเย็นอยู่กระตุกนะคะทุกคน เก็บกัวจนเป็นพี่น้องเอ้ยซอยกันกินซอยกันเก็บพี่น้องเอ้ยผูก กับ ถ้ามีเวียกก็สิไปทางไผทางมันคือว่าเลยเนาะ <laughs> แล้วก็สิมีห่ออีกได้พี่น้อง ไม่ใช่แน่เบิ่งแนวห่อนะบอกเขาดู ชีเสกก็ไม่ต้าสิห่อไปใส่พี่น้อง ลูกชิ้น น้ำจิ้มผักแล้วก็ปลาตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย เจ้าสิเอาไปให้ไผ ไปฝากไผ
พี่สาว
แม่น้องเทน
แม่นพี่น้อง แม่น้องเทน
กินแล้วเพิ่นยังคิดฮอดเอื้อยเพิ่น
แม่น เพิ่นติดธุระบ่ได้มาพี่น้องเอ้ย ติดเวียกติดงาน บ่ว่ากัน
บ่แม่นหยังดอก มันเหลือ เหลือกิน
บ่ได้เหลือเลยเฮ้ย มันกินน่ะหมด จ่งไว้หั่นน่
ะ บ่
ว้าย อย่าไปเว้าว่าเหลือจัง
เว้าว่าเหลือ แม่น้องเทนสิบ่กินอีกแล้ว
เออ ยังได้กินอีกแล้ว บ่ได้เหลือพี่น้อง จ่งไว้
เหลือกินแต่ว่ามันจะ
บ่าวบอก็บ่ได้มา เพิ่นเป็นไข้พี่น้อง พี่น้องเนาะ บ่ น้ำจิ้มมันจะเอาอยู่บ่ น้ำจิ้มกินกับลูกชิ้นนะ หั่นเด้ มันคาอยู่ในถุงนะ เอานะแม่ น้องมวยก็ โอ้ย ครับ อัน น้องแม่น้องเดือนก็ล้างถ้วยผู้พี่น้องเอ้ย
อนามัยให้เจ๊ใส่เรียบร้อย
กินกับ แม่น กินกับถี่ ล้างกับถี่เนาะ บ่ว่ากันพี่น้อง สมมันหอมนี่ล่ะ
7 โมงพี่น้อง
พุ่นน่ะ
กับป้ามวย
ทีมงานเฮามื้อนี้ ทีมงานอันพวกผู้ชายก็สิถามหาอันแอลกอฮอล์อยู่ บอกว่าหยังเกาะ งดเหล้าเข้าพรรษา บ่ต้องสิแตกบ่ <laughs> ได้กินแต่น้ำอัดลมพี่น้อง แดกเอาซื่อๆ ได้กินแต่น้ำอัดลมกันนั่นแหละ นั่นแหละ บ่เว้าระยะห่างพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า การกินก็พอดีอิ่มพี่น้องเอ้ย
พอดี
ทางนี้ยังบ่อิ่มบ่ บ่เบิ่งสิ ไปค้นบักเขียบ
ก็เจ๊เลี้ยว
ปลาบ่อิ่ม เอาบักเขียบมากินต่อ จะได้ก็เจ๊หน้าดำบ่ บักเขียบออก เอาออกจากต้นพี่น้อง เด้ อันนี้หมากไข่ยังว่าเอามาแต่เฮือนบ่าวต่าย แล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกๆท่าน ขอบคุณทุกๆคำอวยพรเด้อ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทีมงานทุกคนเด้อ
ขอบใจเจ๊สายแดกเฮาเนาะ
จ้า
ทีมงานเฮา
จ้า จ้า จ้า
เจ๊เด้อ ร่ำรวยกว่าเก่า
สาธุ สาธุ สาธุ
ไปซื้อรถวีโก้ให้แม่ ให้แม่เงินมา
สาธุ เออ สาธุ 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 สมความปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่าง
ได้วีโก้เด้อ
โดย
แม่น ก็ได้อัน
ไปอีหลีแหละพี่น้องเอ้ย บาดนี้ สบายดี